วัสดีค่ะ พันไม้ราคาถูกหลากหลายพันธุ์ที่ไร่จอมแสงนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นพันธุ์ละมุด ที่ไร่จอมแสงของเราขายต้นพันธุ์ละมุดมี3สายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นสาลี่เวียดนาม นารายณ์ทอง กระสวยมาเล ต้นพันธุ์ของเราเป็นขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ขนาดต้นพันธุ์อยู่ในถุงเนี่ยค่ะ ยังออกลูกเลยนะคะ เพราะนั้นก็คืออยากให้เพื่อนๆได้มั่นใจว่าต้นพันธุ์ของเราแข็งแรงพร้อมปลูก ถ้าปลูกลงดินไม่มีทางที่จะตายอย่างแน่นอนค่ะ แข็งแรงมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ละมุดเนี่ยเป็นอะไรที่ติดดกมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูจากการ เจริญเติบโต ในถุง ต้นพันธุ์อยู่ในถุงก็ยังติดลูกเลยนะคะ นี่ค่ะไม่ใช่ต้นเดียวนะคะ แต่กล้องเดินตามมาเลยค่ะ เดินตามมาเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะออกผลติดดอกติดผลหลายต้นเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหน อยากจะทดลองเอาไปปลูกนะคะ นี่ค่ะตากล้องมาดูทางนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์ขนาดอยู่ในถุงยังออกลูกเลยนะคะ ท่านไหนชอบปลูกไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ลองเอาไปปลูกได้เลยค่ะ ถ้าปลูกลงดิน มันก็เจริญเติบโตได้เต็มที่ ปีหนึ่งก็ติดลูกให้เราแล้วนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักแชทมาได้นะคะ ที่เบอร์ 092-254-4206 พี่ตรีไร่จอมแสงนะคะ ทักแชทมาถามกันก่อนก็ได้ค่ะ ต้องการพันธุ์แบบไหนราคาเท่าไหร่ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ